กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม ก็ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะเรียกว่า น่าจะเป็นสิบวันเลยนะครับนะฮะ เนื่องจากว่าโอ้โหติดหลายงานติดติดกันนะครับมันก็ อ่อนใจนะครับ เอฟ ซี อ่อนใจ หาพระก็ ไม่ค่อยได้คือจริงๆพระก็ยังมีนั่นแหละนะครับ เอฟ ซี นะแต่ช่วงหลังบางครั้งลงไปก็ยังยังเหลือนะครับผมจริงๆเราลงทุกคลิปคือก็ขายได้เกือบทุกคลิปแต่ว่าขายไม่ได้หมดนะ ไอ้ช็อตที่เหลืออะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ได้ลงนะครับผมแต่ชุดนี้เป็นพระที่ได้มาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เอฟ ซี นะได้มาจากมหกรรมงานประกวดพระเครื่องที่ จังหวัด นครสวรรค์นะเซ็นทรัลนครสวรรค์ที่ผ่านมานะครับผมก็มีคลิปเล็กๆนะเป็นคลิป ถ่ายกับพี่ชายท่านหนึ่งนะ เอฟ ซี อย่าลืมไปดูกันผมถ่ายโปรโมทร้านขาย อะไรขายขายตู้ขายตู้ไม้สักนะฮะขายตู้ไม้สักนะงาน handmade สวยเลยนะครับผมเคยอุดหนุนเขามานะครับใครสนใจก็อย่าลืมนะครับนะฮะเข้าไปดูกันได้นะครับ มาที่เรื่องของเรานะครับวันนี้มีหกรายการนะครับ เอฟ ซี นะ มาดูรายการแรกกันก่อนเลยนะเอารายการแรกเนี่ย เอ่อเป็นหลวงปู่ศุขนะครับอันนี้ต้องคุยกันยาวเลยนะครับผม ผมได้มา สามองค์ อันนี้เป็นหลวงปู่ศุข เอฟ ซี ไป search หาข้อมูลดูนะกรุวัดเขาจอมคีรีนาคพรตนะฮะอันนี้ อันนี้เรื่องจริงเลยคือคุณลุงท่านหนึ่งเนี่ยเอาพระมาให้เหมา ข้างบนห้างเลย นะฮะ แล้วก็มีพรรคพวกกันยังเหมาได้นะครับผมเป็นพระแท้ทั้งหมดนะฮะเป็นคือ หลวงปู่ศุขกุวัดเขาจอมคีรีนาคพรตเนี่ย นะเป็นพระที่แจกกุในช่วงประมาณหลังปีสองพันห้าร้อยนะครับผมพระที่ทันหลวงปู่ศุขนะครับนะฮะ แล้วก็ตอนราคาซื้อขายเนี่ยแรกๆนี้น่าจะอยู่หลัก หลายหมื่นหลักถึงหลักหมื่นเหมือนกันแล้วแต่ฟอร์มความสวยงามนะฮะตอนนี้ก็ราคาก็ตกมาอยู่ประมาณที่ประมาณหมื่นห้าพันหกพันหลักพันกลางนะฮะแล้วแต่ความสวยนะครับ เอฟ ซี ชุดนี้สามองค์นี้ผมได้มายังไม่เคยเอาไปออกงานที่ไหนเลยนะแบ่งเข้ามานะครับผมการันตีนะฮะผมการันตีพระแท้นะครับรับประกันพระแท้แล้วก็คัดมาเรียกว่าสวยด้วยคือมีหน้ามีตานะฮะองค์อื่นเนี่ยที่ผมดูเนี่ยไม่ค่อยมีหน้ามีตานะครับอันนี้มีหน้ามีตาสวยแชมป์นะเป็นถือว่าเป็นพระอนาคตและพระแท้ทันหลวงปู่ศุขนะอันนี้ผมการันตีเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นพระที่ ผมก็จะต้องขายราคา มาตรฐานอย่างที่เขาขายกันนะครับนะฮะขายราคามาตรฐานที่เขาขายกันนะฮะเขาก็ขายกัน หมื่นแปดพัน หกพัน อะไรเงี้ยนะฮะเห็นขายกันผมอยากจะ มาแบ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับเนี่ยฮะ สวยงามนะทุกองค์เลยนะครับเนี่ย นี่นะอันนี้โอ้โหสนิม ปึกเลยนะ สี่นะครับนี่ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ วัดเขาจอมคีรีนาคพจน์นะแตกกุประมาณปี สองพันห้าร้อย กว่าๆนะครับ สองพันห้าร้อย กว่าๆนะครับ ตามประวัติก็ทานหลวงปู่ศุขแน่นอนนะครับ ผมขออนุญาตเปิดที่องค์ละ หกพัน บาทนะ เอฟ ซี นะรับประกันแท้ราคานี้เปิดไปก็ลดได้นิดหน่อยนะครับผมการันตีพระแท้นะครับรับประกันเลยนะครับผม นะอันนี้ผมขายรับประกันเลยนะเพราะว่าผมขายราคามาตรฐานราคาแบบที่เขาขายกันตามท้องตลาดทั่วไปเลยก็จะถูกกว่านี้นิดนะถ้าสภาพสวยเขาอาจจะขายกัน แปดพัน ถึงหมื่นนะผมขายราคา หกพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะ ใครเอามาก่อนก็เลือกได้เลยนะแต่องค์นี้ผมว่า ซ้ายสุดผมว่าสวยสุดนะแต่อาการนี่เขาจะได้ความเป็น ธรรมชาติของสนิมแดงนะครับผม นะ แต่สนิมถ้าส่องส่องสนิมแดงๆเห็นส่องก็จะน่าจะเห็นทุกองค์อ่ะ เห็นเกือบทุกองค์มากน้อยเท่านั้นเองนะครับ นะ สวยมากนะครับ เอฟ ซี องค์ละ หกพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะฮะหลวงปู่ศุข เอฟ ซี ลองลองไป search ดูได้นะลองไป search ดูได้หลวงปู่ศุขออกวัดเขาจอมคีรีนาคพจน์นะครับผมนะฮะเขา ราคาเช็คราคาดูได้เลยนะครับเช็คราคาดูได้เลยนะอ่ะ มาถึง ช็อตต่อไปก็มาดูอันนี้นะครับพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงนะอันนี้ก็ได้จากในห้างเหมือนกันนะเขาก็ไปเหมามานะมีหลายองค์เลยนะผมมีผมได้มาทั้งหมดประมาณ สามองค์นะแต่ว่าผมโชว์องค์เดียวก่อนนะครับโชว์องค์เดียวก่อนนะครับนี่ฮะ โอ้โหนะปีกแมงทับเลยนะครับปีกแมงทับเลยนะครับผม หลวงพ่อทับ วัดอนงนะฮะ <coughs> ขออภัยนะระคายคอนะครับ สีไม่ได้ป่วยอะไรนะฮะไม่ได้ป่วยอะไรนะครับลืมทานน้ำนะฮะคอแห้งนะครับ อ่านี่นะรอยมีการแต่งนะแต่งนะผิวปีกแมงทับ นี่นะฮะ นะครับนี่พระปิดตาหลวงพ่อทับนะฮะ นี่ สวยเดิมเลยนะครับผมได้มาสามองค์นะฮะ องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ สี่พัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะฮะ สี่พัน บาทนะครับผมราคานี้ดูชอบซื้อใช้จ่ายจบนะครับไม่มีรับประกันการันตีกันค่าการันตีกันก็ คงต้องต้องหลักแสนอยู่แล้วนะฮะภาพแบบนี้นะครับผมนะฮะ ครับ ถัดมานะครับมาดู สมเด็จ พิมพ์อกคุดนะฮะโอ้โหนะ เอฟ ซี ยืนต่อจนเมื่อยขาเลยกว่าจะได้ราคาที่เรา ซื้อได้นะ เนี่ยต่ออยู่ สองวันนะคนส่องคนถามราคาเขาเยอะมากนะ ลงรักด้วยนะครับผม สมเด็จพิมพ์ อกคุดนะวัดระฆังนะดูหลังดูอะไรเนี่ยใน เอฟ ซี นะ เก่าปึ๊กเลยนะแล้วมีรักนะดูรักเก่านี่ รักโอ้รักร้อยปีอะอย่างนี้นะครับผมรักดำรักไทยรักร้อยปี นะฮะ คนบอกว่าบางทีดูสมัยเป็นแต่ดูความเก่าของรักเป็นนี่คือแบบนี้คือจบเลยนะ โหดูรักเก่าไว้ก่อนนะฮะ เราดู ความเนื้อเก่ามวลสารความหนึกนุ่มนะ เอฟ ซี ดูนะ ให้ดูกันแบบนี้เลยนะ นี่นะ สมเด็จ วัดบางขุนพรหมพิมพ์พิมพ์อกครุฑนะ อกครุฑนะ อันนี้ขออนุญาตเปิดราคาที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เอฟ ซี นะ หนึ่งหมื่น บาทราคานี้ขอบอกว่าดูชอบซื้อใช่จ่ายจบเลยนะ ไม่มีการตีกันมีการตีคงต้องว่ากันเป็นหลักหลายหลายแสนถึงหนึ่งล้านนะ ถึงหลักล้านอะเอา หนึ่งหมื่น บาทนะ ราคานี้ดูชอบซื้อใช่จ่ายจบกันเลยนะครับ เอฟ ซี นะ พระสมเด็จ บางขุนพรหมนะพิมพ์อกคุดนะครับ สุดจี๊ดเลยนะครับ เอฟ ซี นะ เรามาถึงรายการสุดท้ายสายผมนะ โอ้โหนี่ เป็นยังไงล่ะครับ เอฟ ซี หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นะอันนี้ผมดูเป็นพิมพ์นิยม A นะครับผมไม่มีมือรองนะแล้วก็จะเหมือนจะมีเนี่ยคล้ายๆนะเหมือนจะ ตาพระอินทร์ตรงเนี้ยนิดๆนะ อ่าพิมพ์ปลายหางเขา ปลายจีวรมันขึ้นมาตวัดตวัดนะครับผมเนี่ย ดูเนื้อหากันเลยนะครับ เอฟ ซี นะ โลหะเหลืองอมเขียวพิมพ์ทรงนี่เหมือนออกมาจากหนังสือเลยนะครับ เอฟ ซี นะ เหมือนหลุดออกมาจากหนังสือเลยโลหะ เหลืองอมเขียวสนิมแดงนะครับ สนิมขมแดงนะครับนี่ฮะ นี่นะ องค์นี้นะครับ น่ารักน่าใช้นะ องค์นี้น่ารักน่าใช้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A นะครับ พิมพ์นิยม A นะฮะ บังคับเบาพลิกมาใต้ฐานปื๊กนี่นะโอ้โหนะ จบเลยจุดจ่ายตังเลยนะครับ เอฟ ซี นะตะไบเรียบนะมีรอยช่อเป็นหลุมนะนิดหน่อยตามสูตรนะครับผมตะไบเรียบแต่งเรียบเลยนะสนงสนิมนะ โลหะอมเขียวนะครับ เอฟ ซี นี่ นะ ปึ๊ก นะครับปึ๊กเลย นะครับนี่ พิมพ์หน้าตานี้เหมือนหลุดจาก หนังสือพระเลยนะครับ เอฟ ซี นะ ฟอร์มอย่างนี้ไม่ได้นานแล้วนะ ฟอร์มนี้ไม่ได้มานานแล้วนะครับ นี่นะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเอนะครับ นะ วัดบางคลานนะครับนะ องค์นี้ขออนุญาตเปิดราคาดูชอบซื้อใช้จ่ายจบที่ หนึ่งหมื่น บาทนะพิมพ์นิยมตรงนี้นะฮะเปิด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เอฟ ซี นะ ราคานี้นะครับผมแล้วก็ ถ้าการันการันตีกันก็ต้องว่ากันหลักล้านนะครับองค์นี้นะอย่างน้อยต้องมีสองล้านห้า สามล้านต้องมีนะครับผมนะฮะ วันนี้ราคาดูชอบซื้อใช้จ่ายจบนะ ขอ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เอฟ ซี เนี่ยดู ซอกนะ ลงสนิมริ้วจีวรวิ่งเข้าไปเนี่ยนะ เนี่ย ฟอร์มนี้นานแล้วไม่ได้เจอฟอร์มนี้นะฟอร์มน่ารักแบบนี้นะครับผม นะ นะ มีหกรายการนะครับ เอฟ ซี วันนี้นะครับมีมา รีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมหกรายการนะครับนะ ก็ ชอบรายการไหนก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผมนะข้างบนก็เป็นหลวงปู่ศุขกรุวัดเขา จอมคีรีนะฮะกรุวัดเขาจอมคีรีนะครับผม นะฮะ เอฟ ซี ไป search ดูได้เลยนะหลวงปู่ศุขกรุวัดเขาจอมคีรีนาคพรตนะครับผมนะพระหลวงปู่ศุขวัดเขาจอมคีรีนาคพรตนะเช็คราคาเช็คอะไรได้เลยนะคะผมอันนี้คือ อย่างที่บอกผมขายการันตีนะสามองค์นี้ขายรับประกันเลยนะครับเพราะว่าทำไมผมถึงประกันเพราะว่าผมขายในราคาที่ มาตรฐานที่เขาขายกันนะฮะ นะครับเพราะว่า ราคานี้คือเป็นราคาแบบทั่วไปแผงพระชาวบ้านทั่วไปขายกันราคานี้นะครับผมแล้วพระเนี่ยไม่ได้ว่าจะเจอกันเยอะนะอันนี้ถ้าไม่เจอพระชาวบ้านที่เอามาให้เหมาเนี่ยก็ไม่เจอนะเนี่ยผมวิ่งไปถึงบ้านเขาเลยนะเขาอยู่ตรงหนองเบนเนี่ย เนี่ยนะครับผม นะ นะ ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับหรือ add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์ที่สแกน คิว อาร์ Code หน้าปกคลิปหลังคลิปนะครับผม หรือว่าลิงก์ที่ปักหมุดไว้ใต้คลิปนะ add ไลน์ได้สามทางนะครับ add ไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์นะ add ไลน์ที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ใต้คลิปและ add ไลน์ที่ สแกน คิว อาร์ Code หน้าปกคลิปหลังคลิปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ